ที่ดีๆกันต่อเลยนะคะ
น่ารักน่ารัก
โดราเอ
อังอังอัง อ่ะน่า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 
โดราเอมอง
โนละเอมือ
คุณผู้ชมค่ะ
<laughs> ขายของหนึ่ง
พามาดู ภาพความประทับใจนะคะความผูกพันระหว่างการ์ตูนโดราเอมอนเนี่ยกับคุณแม่คนสวยคุณแพทณปภานะคะที่มาถ่ายทอดความประทับใจที่มีต่อตัวละครเนี่ย
ครับ จ้า เออ
ที่ส่งต่อไปถึงรุ่นลูกด้วย
อืม
อ๋อ
ต้องบอกว่าโดราเอมอนภาพนี้เป็นภาพยนตร์นะฮะ
ค่ะ
ที่พูดถึงเขาเรียกว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีของโดราเอมอนนั่นเอง่ซึ่งเป็นภาพยนตร์รอบพิเศษที่มีชื่อว่า
ใช
Stand by Me
ใช่ฉันก็ไปดู Stand by Me มาด้วยเหมือนกันแต่ไม่ใช่เรื่องนี้นะคะเพราะว่าเขาอันแรกเนี่ยที่ต้นปีประมาณ
เออ อืม ภาคแรกเออ
ต้นปี ก็คือมันเป็นครบรอบ50 ปีของโดราเอมอนแล้วก็
อ่า
เขาจะแบ่งเป็น part ไปท่าไดโนเสาร์นู่นนี่นั่น
part หนึ่งถูกต้อง อ่า
มาต่อกันเลย
ก็คือภาคนี้
ใช่ซึ่งคุณแพทเนี่ยก็เล่าความผูกพันนะคะที่มีต่อโดราเอมอนมาเด็กๆชอบดูทุกภาคเลย
คือเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วโดเรมอนก็เกิดมาพร้อมกับพี่เขาก็จะเห็นพัฒนาการของโดเรมอนว่าโดเรมอนนั้นสอนอะไรยังไงเขาได้ส่งไม้ต่อไปให้กับลูกคือน้องเรซซิ่งถูกไหม
ฉันชอบของวิเศษ ใช่ ใช่
ว่ามันเป็นยังไงบ้างซึ่งเรซซิ่งเขาก็ชอบ
ใช่อุ้ยเธอใครๆก็ชอบโดเรมอนเธอ
เออ เขาน่ารักเนาะมันคือเขาคือแมวที่กินดังโงะปะคือมันคือดังโงะปะ
เอาอย่างนี้ ไม่ใช
มัน่คืออะไรอ่ะ
ช่างมันเถอะ
เออขนมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เอางี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณแพทเลยค่ะ
<laughs> ครับ
อ๋อ
อืม นี่ไงน่ารักนะมีชื่ออะไรนะ
ชิซุกะ
ชิโดเรมิชิซุกะคือโดบิตะกับชิซุกะก็มาด้วยโอ้งานน่ารักมาก
ก็เลย มากันเยอะนะจ๊ะแม
อ่ะฟัง่เสียงพี่แพทกันหน่อยครับ
แต่ก่อนที่เขาจะรู้จักเนี่ยมันก็เกิดจากการที่เขาเนี่ยไปซื้อของเล่นแล้วเขาเห็น แล้วเขาชอบเขาก็ถามพอถามเราก็บอกว่านี่คือโดเรมอนนะแม่ดูมาตั้งแต่เด็กเขาอยากดูพอดูปุ๊บเขาชอบชอบก็คล้ายๆกันนะคะเพราะว่าชอบเพราะหนึ่งของพิเศษ นี่แหละเขาก็จะเริ่มแบบแม่ซื้ออันนี้ให้ได้ไหมแม่ซื้ออันนี้ให้ได้ไหมตั้งแต่คอปเตอร์ไม้ไผ่ไฟฉายย่อส่วนแล้วกลายเป็นเด็กชอบไฟฉายไปเลย ใช่ก็เลยกลายเป็นเด็กที่ชอบไฟฉายไปเลยแล้วก็แบบเขาก็ชอบคล้ายๆเราเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เป็นการแบบหนูต้องดูนะแม่ชอบไม่ใช่เขาดูเพราะเขาชอบของเขาเอง
ยังไงคะ
ถ้าในสมัยของแพทก็จะเป็นซีดีเป็นวิดีโอที่เป็นตอนๆของโดเรมอนใช่อยู่แล้วแล้วอย่างของ
อ่าของพี่แพทเขาบอกว่าเขาชอบดูเรื่องของเป็นวิดีโอที่เป็นตอนๆเขาสะสมไว้แต่อันที่ให้น้องเรซซิ่งดูคือน้องเรซซิ่งเนี่ยชอบไฟฉาย
อืม อ๋อ
ไฟฉายย่อส่วน
ฉันก็ชอบ
เออคุณชอบอะไร
คุณชอบของอะไรมากที่สุดในกระเป๋าโดเรมอน
ผมชอบ time machine เพราะว่าไปได้หลายๆที่ผมชอบแบบนั้นประตูมิติไง
อุ้ยฉลาด อุ้ยเอาเหมือนกันเลยฉันชอบประตูเหมือนกัน
เออ ใช่
วุ้นแปลภาษาฉันอยากคุยกับหมาได้จริง
<laughs> เอาทุกวันนี้คุณไม่ได้คุยกับหมาเหรอเอาคุยกับนก <laughs>
เออว่ะ เออคุยกับนกอยู่เนาะอ๋อ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตให้ฝากกันในวันนี้ครับแต่อย่างที่บอกไปว่าเรื่องของภาพยนตร์เรื่องของโดเรมอนเนี่ยก็ไปชมกันได้วันที่
ค่ะ อืม
6 เมษายนนี้วันนี้คือวันที่ 5 ใช่ไหม
เอ้ยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เขาฉายแล้ว
ไปดูกันได้เป็นภาคสองนะคะ
ไปดูกันได้ไปดูกันได้
Stand by Me เพราะภาคแรกเป็นไดโนเสาร์
ใช่ คุณปูนี่ทำการบ้านมา
ดิฉันไม่ดูมาฉันรักโดเรมอนเหลือเกิน
เออ